ได้ไหม อ้าวหน้าเด็กทำไมแดงเลย เฮ้ย ตลกมาก แดงเหมือนทาบลัชออนเลย <laughs> สวัสดีค่ะ ขออนุญาต โอ้ มันนะแบตก็ ขออนุญาตมีความปุบปับเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะ ขออนุญาตเลยอย่างนะคะ ก็คือ ขอทาลิปหน่อยนึงนะคะ ปากคือซีดแบบสีเดียวกับหน้าแหละ คือ โอเค สวัสดีค่ะ คือวันนี้ คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เจอกันแล้วนะคะ คือ หายป่วยยัง <laughs> คือยังไม่หายเลย ก็เลย อาจจะมาบอกทุกคนล่วงหน้าเล็กน้อย แต่ว่าคือไป ไป เอ่อ ไปงานจับมือแน่นอนค่ะ แต่ว่าจะมาคุยเล่าให้ฟัง สักเล็กน้อย เป็นการนัดแนะก่อน ก่อน <laughs> จริงเหมือนไลฟ์ขายเสื้อผ้ามาก คือตัวนี้นะคะ จะมีตัวนี้นะคะ แล้วก็คือเหมือนมากเอาดีๆ ลิปเบอร์อะไรคะ สีฉ่ำแบบธรรมชาติ ใช่ มันธรรมชาติมากเลย มันแบบสีมันน้อยมาก มัน มันเป็น lip oil หรือเปล่า มันเป็น lip oil นะคะ เบอร์สามนะคะ ไม่เห็นอะไรเลย โอเค คือ แคปแล้วกดหนึ่งนะคะ นะคะ พี่สุวรรณาไม่ใช่ หยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะคะ <laughs> Lip oil นะคะ ก็คือ <coughs> โอ๊ย พูดเยอะแล้วยิ่งไอ คือจะบอกว่าไม่สบายฟืดฟัดแบบนี้เหมือน <laughs> กับ เหมือนกับว่า อืม หวัดหวัดลงคอค่ะ ประมาณสอง สองสามวันแล้ว แต่ว่าไม่มีไข้ไม่มีอะไร มีแค่แบบเหมือนหวัดลงคอแบบว่า เจ็บคอคันคอไอ แบบว่าแต่ว่าไม่ได้ไอเยอะมากแต่ว่า ถ้าเหมือนพูดเยอะๆก็จะไออะไรเงี้ยค่ะ จะจะไอเป็นพักๆแต่ไม่ได้ไอตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเสียงก็จะแบบไม่สบายนิดนึงแล้วก็ขัดจมูกนิดนึง แล้วก็มีแบบ ปวดหัวปวดหัวอะไรอย่างนี้ แต่ว่า แต่ว่าไปจับมือแน่นอน แต่ว่าคือ บอกทุกคนไว้ก่อนดีกว่ากลัวแบบว่า เผื่อทุกคนอยากจะใส่แมสอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือถ้ามันมีใส่แมสใช่ไหมทุกมันก็จะมีถ่าย one shot มันก็อาจจะแบบว่าไม่เห็นหน้าก็เลยอาจจะไม่ดีใช่ไหม ก็เลยคิดว่าแบบว่า หรือว่า <coughs> เอาแบบให้ save ทุกคน save ทุกคนก็คือ ถ้าทุกคน กลัว <laughs> นิดนึงก็ใส่แมสหน่อยก็ได้นะคะ เสียงหล่อเสียงหล่อจริงค่ะ ใส่แมสหน่อยก็ได้ แล้วก็อาจจะเราอาจจะเว้นระยะห่างกันนิดนึงนิดหน่อยนะคะ จะได้ปลอดภัยกันว่ามิ้งคิดว่ามันเป็นแบบไข้หวัดธรรมดา อาจจะแบบโดนฝนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ นั่นแหละ ทุกคน แล้วก็สามารถ <coughs> ชวนเอ่อ ชวนมามีคุยได้เลยเยอะๆนะคะ เพราะว่ามามิงอาจจะปวดหัวมึนๆเวียนหัวอาจจะ อาจจะ อาจจะ หัวอาจจะแล่นช้านิดนึงโดยปกโดยปกติแล้วช้าอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> อาจจะช้าขึ้นอีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถช่วยชวนมามิงคุยได้เลย หรือว่าเล่าอะไรให้ฟังได้เลยนะคะสำหรับวันงานจับมือพรุ่งนี้สองวันมามิงจะเป็น ผู้ฟังที่ดีนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะ จะพยายามไม่ จะพยายาม ฮึบนะคะ ใช่ ตอนแรกนึกว่าแบบอาจจะหายทันไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ อืม ไม่แน่ใจว่าดีขึ้นไหม หรือว่ายิ่งเป็นหนักกว่าเดิมค่ะ แต่ว่า ก็ยังเป็นอยู่แบบ <coughs> แบบว่า ใช่ แล้วพรุ่งนี้ถ้าฮอแอร์เย็นหนาวก็อาจจะยิ่ง อาจจะยิ่งไอ <laughs> นะคะ วันนี้พักผ่อนไหมหายไวๆใช่ค่ะ เดี๋ยวจะรีบไปพักผ่อนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ เจอกันนะคะ ใช่ คิดว่าพรุ่งนี้เอาโมโม่ไปด้วยนะทุกคน แต่คิดว่า อืม น่าจะเอาโมโม่น่าจะมาแค่วันเสาร์นะคะ วันอาทิตย์น่าจะไม่ได้มา เพราะว่าโมโม่ติดธุระนะคะ <laughs> <coughs> เพราะว่าเผื่อเดี๋ยวอ่า โมโม่จะไม่สบายนะคะ <laughs> โอ้มาวันเดียวนะ พอดีมันมีต้องไปธุระต่อแล้วมันแบบว่ามันฝาก น่าจะฝาก ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือวันพรุ่งนี้นะคะเจอกันรอบหนึ่งใส่ชุด stage party นะคะ ชุด เอ่อที่เป็นกระโปรงสีชมพูลายสก๊อตสก๊อตแล้วก็เสื้อสีขาวมี เนคไทสีชมพูนะคะ ชุด stage party นะคะ แล้วก็เจอกันอีกที่รอบสี่ชุดยูเมวานิเกไนนะคะ จะวิ่งหนีจากความฝันไม่เคยไม่ยังไม่เคยใส่เลย ก็เลยคิดว่าครั้งนี้ลองเอามาใส่ดู นะคะ ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ใส่ชุดใคร <laughs> แต่ก็ เจอกันได้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้มีรอบพิเศษด้วย รอบพิเศษมันมีก็ จะแต่งตัวสวยงามตามสบายนะคะเพราะว่าไม่ได้มีถ่ายอะไรด้วย เราก็มาพูดคุยกันสบายๆเนาะ <coughs> ใช่ประมาณนี้ค่ะ วันนี้ก็มาไลฟ์แบบปุบปับมากเลย ก็ใครที่มาพรุ่งนี้ก็เจอกันนะคะ พยายาม พูดให้รู้เรื่องที่สุดจะ จะดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็ นั่นแหละทุกคนบอกไว้ก่อนทุกคนจะได้ไม่งงว่ามันเป็นอะไร เอ๊ะทำไมพูดน้อยหรือว่าทำไมเสียงหล่อขึ้น หรือว่า ทำไมไอเยอะเป็นอะไร ทุกคนจะได้เตรียมพร้อมแบบเออใส่แมสหรือว่าเว้นระยะกันนิดนึงอาจจะคุยแบบ โอเคอย่างนี้ค่ะ กินยานอนพักผ่อนเยอะๆครับ โอเคครับ มาไหม เจอกันไหม วันนี้รีบนอนพักผ่อน โอเคค่ะ กินยาแก้แพ้นอนเค้งเร็วหน่อยหายไวๆมาเนื้อเปล่า <laughs> โอเคค่ะ ได้เบอร์ หายไวๆขอให้พรุ่งนี้สดใส โอเคครับ ได้เบอร์ ใช่ค่ะ ปุ๊บ หวังว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นกว่าวันนี้อีก เออค่ะ แต่มันโชคดีที่แบบมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เป็นแบบมีไข้อะมันมันเหมือนแบบเป็นหวัดลงคอเฉยค่ะ หายไวค่ะพักผ่อนเยอะขอบคุณค่ะมาเนื้อป่าไม่เจอกันนานเยอะคิดถึง <laughs> พักผ่อนเยอะๆนะคืนนี้โอเค เสื้อข้างหลังเสื้อใคร เสื้อหนูหมดเลยค่ะ <laughs> คือเสื้อผ้าเยอะมากค่ะจน จนอาจจะต้องวางแผงขายละอะ บายบายมามิงมาแค่นี้เดี๋ยวทุกคนจะไล่มามิงไปพักผ่อนนอนแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะยิ่งไม่สบายใช่ไหม วันนี้ก็คิดว่าเดี๋ยวจะรีบนอนค่ะ สีขาวสามร้อยจ้า สีขาวสามร้อยจ้า <laughs> กินน้ำผึ้งมะนาวครับ โอเค โอเคมามิงไปนอนสาธุ โอเค ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะเสาร์อาทิตย์ วันอาทิตย์ก็เป็นชุดแบบ เป็นชุดที่ขึ้น stage วันเกิดสีตาเลยนั่นแหละ เป็นชุดแบบ เป็นเสื้อเชิ้ตขาวแล้วก็มีเนคไท แล้วก็น่าจะใส่เสื้อสูทคลุมด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบายรักมากพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบายรักครับ เจอกันพรุ่งนี้ อ่าไม่ชอบเลย คือเสียงมันแบบ <coughs> คือเสียงมันแบบ <laughs> บ๊ายบาย มาแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวไว้มามิงมาไลฟ์ใหม่นะคะ พรุ่งนี้เจอกันแล้ว กินน้ำมาเยอะนะเยอะไม่ให้ป่วยจะเต็งครับเต็ง <laughs> ตื่นมาหายป่วยสาธุ โอเค ไปแล้วนะ บายบาย ฝันดีกูไนท์เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บายบาย เยิบเยิบ นอนนอนเก็บเสียงไว้ โอเค <laughs> คือเสียงหายพรุ่งนี้ บายบาย